สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ที่ตรงข้ามกับลุงพลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า ใหญ่ขนาดไหนนะคะ ที่มานาบอกว่าเดือนละ 1,500 ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ กว้างมากนะคะนี่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ว่าโอ้โหต้นยางแกใหญ่มากเลยเนาะ อ้าวนี่ค่ะ ติดแม่ซะแล้วสองตัวนี้ไปไหนไปกัน ไปลูกไป เข้าไปด้านใน โอ้ ทางรถเข้าไปตรงนี้นะคะนี่รถยนต์เข้าได้ แต่เราก็ยังไม่ได้เจอเจ้าของเขานะคะ แต่ว่าจะขอเข้าไปดู เคซี่บอกว่าเข้าไปถ่ายได้ค่ะ ตรงที่มานาพูดนะคะนี่ แต่ก็ถ้าได้ก็ดีค่ะตรงนี้เนาะเพื่อนบอกว่า1,500ต่อเดือนนะคะ นี่ โอ้โหเจ้าของสวนยาง ยางเขาลำใหญ่มากเลยค่ะ ยังไม่ได้กรีดด้วยนะคะนี่ ยังไม่ได้เปิดกรีดเลยโอ้โห อุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็ เป็นถนนลูกรังนะคะ เข้ามา เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า ยังไงนะคะ พออยู่ได้หรือเปล่า ก็เผื่อหลายๆคนนะคะ คุณเฟื่อง ถ้าแม่พีมาเดี๋ยวเราก็ค่อยตกลงกันว่ามันพออยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันใกล้ ใกล้ๆกันค่ะ เราก็ต้องไม่ได้เข้าบ้านนะคะ ถ้าอยากจะซื้อกับข้าวเราก็เข้าไปซื้อนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูค่ะ น่าจะมีน้ำครบหมดแล้วค่ะ แต่ว่าเหลือแค่ไฟเนาะ ถ้าตกลงว่าเช่านี่ก็เพื่อนก็จะเดินไฟให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนะคะ ว่าโอ้โหยุงเยอะด้วยค่ะ ไปลูกไป โอ้มีน้ำเรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะนี่ ก็มีไดตรงนี้ด้วยนี่นะคะ มีไดน้ำเรียบร้อย แต่ว่าถ้ามันมีไฟก็สะดวกค่ะ แต่ตอนนี้แกไม่ได้เอาไฟเข้ามานะคะ นี่นะคะ พูดถึงเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า โอ้ห้องน้ำมีเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใกล้ด้วยค่ะ ออกไปนี่ก็ถึงเลยค่ะ ตรงที่ นี่ค่ะ โอ้ลุงจิมตามมา ลุงจิมตามมาค่ะ โอ้โห ก็ดีนะคะนี่โอ้โห อันนี้เราเพิ่งมาถึงนะคะนี่ ก็มีที่ให้นั่งเล่นด้วยค่ะ ที่นั่งกินข้าวนะคะนี่ โอ้ก็ดีอยู่นะคะ กว้าง กว้างอยู่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ โอ้โห ภาพรวมก็ถือว่าดีค่ะ FC ห้องน้ำมีครบ นี่ โอ้นะคะ เราทำความสะอาดก็โอเคแล้วค่ะนะคะ ห้องน้ำ มีถังมีอะไรให้เรียบร้อยนะคะนี่ แต่ถ้าพูดถึง 1,500 ต่อเดือนก็โอเคนะคะ นอนได้หลายคนอยู่ ด้านนอกก็กางเต็นท์นอนซะค่ะ แต่ว่าด้านในก็เข้านอนข้างในก็ได้ค่ะนี่ โอ้โห ก็สุดยอดเหมือนกันนะคะ ถือว่าโอเค ถ้าเราเช่าแล้วเพื่อนก็เดินไฟเข้ามา สามารถกางเต็นท์นอนได้สองเต็นท์ค่ะด้านนอกแล้วก็ด้านในนี่ก็นอนได้ โอ้สี่ซาห้าคนอยู่นะคะนี่ ถือว่าโอเคค่ะ ลุงจิม มาดูค่ะนี่
ดูอะไรแม่
ดูบ้านตรงนี้นะเพื่อนบอกจะให้เช่า1,500นะ
เอาเลย
เหมาะอยู่ได้หนูว่า กางเต็นท์นอนได้สองหลังด้านข้างหน้าค่ะ
เออแม่มาอยู่นี่ผมก็จะแวะมาเล่นด้วยอยู่
อันนี้นะกางเต็นท์ได้สองแต่ด้านในนี่นอนได้นะนี่เยอะอยู่
1,500เลย
ก็ได้ยินมานาพูด
แล้วใครจะอยู่
เอาก็ หลายคนอยู่
เขามีห้องนี่แม่
มีนอนข้างในก็ได้แล้วก็กางเต็นท์นอนข้างนอกก็สอง
เออตอนเย็นผมก็มาเล่นกับแม่
เต็นท์ เหรอคะ อันนี้ก็ต้องถามหลายๆคนก่อนนะเพราะว่าคุณเฟื่องแม่พีด้วย
โอ้จะมาอยู่หลายคน
เอาแต่เราไม่ได้มาเป็นเดือนเราจะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์แค่นี้
โอ้ใครมาดูก่อนแล้ว
เอาก็มานาพูดถึงว่าตรงนี้เขาให้เช่า
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะยังไม่ได้เอาไฟมานะ
เอาไฟไม่มี
ค่ะแต่ถ้าสมมติมีคนเช่าก็จะเข้าไฟมาเลย
แจ๋วเลย
ก็น่าจะมีอยู่แต่ก็แกก็คงเอาออกมั้ง
โอ้ห้องน้ำก็ได้ไหม
ได้ค่ะได้หมด ห้องน้ำก็ได้ก็เหมาะอยู่นะมันใกล้กับนี่เราเดินออกไปก็ถึงเลย
อ๋อ แล้วถ้าได้เนี่ยแม่ก็จะมาอยู่นี่ใช่ไหม
โอ้ก็มาศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
โอ้แม่ตัดสินใจแล้วนะเสาร์อาทิตย์แม่จะมาอยู่ที่นี่
ลุงจิม
ทุกเสาร์อาทิตย์เหรอ
ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็กลับแล้วหนูไม่ได้มาประจำ อันนี้ต้องถามคุณเฟื่องก่อนแม่พีก่อน โอ้เขามีเต็นท์ด้วยนะลุงจิมกันศาสตร์สองฝั่งเลยนะดีมากเลยนี่ มีพยางกันศาสตร์ด้วยเนี่ยสองฝั่งถ้าฝนตกแล้วก็เอาผ้านี้ลงเลย ปลาเห็ดขักกระดอ
จอดรถได้สบายเลย
รถก็จอดได้เหมาะมากเลยโอ้เหมาะจริงๆ
แจ๋วเลย
ใช่ สะอาดสะอ้านด้วย
โอ้มีเตาด้วย
มันใกล้มาก
นี่มีเตารุ่นพิเศษเลยนำเข้าครับ
ใช่ค่ะเตาก็เหมือนโบราณของเราเลย
เตาพิเศษตื่นมาได้คอนเทนต์นะแบบนี้เนี่ย
นี่ฟืน
คอนเทนต์ดีเลยมีกาดำด้วย
จริงๆมันเหมาะมากค่ะลุงจิมนี่ ฟืนแล้วก็หาจากสวนแกเลยนี่ เอามาหุงข้าวได้สบายเลยล่ะ
โอ้
ไม้ยางนี่เขาทำฟืนนะ
ถือว่าเรามาเช่าแล้วเราก็มาเฝ้าให้เขาด้วยนะแม่นะ
ก็ได้ มันก็เหมาะนี่ที่จอดรถได้หลายๆคันนี่ ป้าคักอีหลีเหมาะมาก
นั่นไงมันมีสายไฟอยู่แม่ นั่นไงสายไฟ
มีอยู่แต่ว่าแกปลดออกม้างหม้อเดี๋ยวแกก็เอามาใส่ให้ถ้ามีคนเช่าพูดถึง
อ๋อแปลว่าเขาไม่ได้อยู่โดนนะเนาะ
เขาไม่ได้กรีดเขาก็แค่มากรีดยางเขาทำบ้านพักแค่กรีดยาง นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถามเพื่อนๆก่อนนะคะอันนี้
พอดีเลยผมจะได้ เข้าห้องน้ำ
มันใกล้ค่ะมันใกล้มาก
เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าห้องน้ำ
เพราะว่าเดินออกไปนี่ก็ถึงแล้วค่ะตรงฝั่งตรงนู้นก็ โอเคนะคะว่าเหมาะที่สุด
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะแม่เด้อ
มันเข้าได้อยู่บอ
ดูก่อน
ไปดูน้ำก่อนไปเข้าที่นู่นดีกว่าหนูว่า มันจะมีน้ำมันหรอคะไม่ได้มีไฟใดไว้น่ะ นี่ค่ะออกไปนี่ก็ถึงถนนดำละ ก็ถือว่าโอเคนะคะภาพรวม อันนี้เราก็ถามเผื่อเพื่อนๆนะคะสำหรับคุณแม่ไม่มีปัญหาค่ะนอนในรถก็ได้ วันนี้ก็กลับแล้วค่ะนะคะอ้าว วันนั้นนะลุงจิมหนูเห็นข้าวไปกินหน้านี้นะ
อะไรแม่
นี่ ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรเนาะวันก่อนเห็นเขาเก็บไปกินนะ
อ๋อ
ใบติดอันนี้นะนี่
เมื่อเช้าผมก็ถ่ายอยู่
อะไรคะเขาเรียก
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่กินได้เนาะ
ต่อไปมันก็เป็นดอกเลย
จริงเหรอคะ
มีดอกขาวๆ
โอ้ โอ้นี่ส
คลิปเมื่อเช้าที่ผมถ่ายกับพ่อเปานะ
วนยางเขานี่โอ้กว้างมากนะคะ
มัน มีดอกไม้ด้วย
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ
นี่ฟืนก็เยอะนี่ ฟืนเยอะ